โดยประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนหยัดเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ในการเข้าร่วมกับประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบัน ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของสังคมในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และภูมิภาคทั่วโลก ด้วยสาเหตุปัจจัยหลายประการ ทั้งทิศทางนโยบายยาเสพติดโลก การปรับเปลี่ยนกฎหมายยาเสพติดในประเทศไทย และสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและซับซ้อน ทั้งนี้นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ ขอให้ทุกท่านกล่าวตามข้าพเจ้า ในโอกาสนี้
ในโอกาสนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นางสาวสศิธรจันทรสุข
นางสาวนางรัตชนีโคชลิน
ขอประกาศเจตนารมณ์
ขอประกาศเจตนารมณ์
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอจงรักภักดีต่อชาติ
ขอจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
จะร่วมทำดี
จะร่วมทำดี
เสียสละ
เสียสละ
ทุ่มเทกำลังกาย
ทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
อย่างสุดกำลัง
อย่างสุดกำลัง
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
ประพฤติตนเป็นคนดี
ประพฤติตนเป็นคนดี
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ทุกชนิด
ทุกชนิด
ไม่ผลิต
ไม่ผลิต
ไม่ค้า
ไม่ค้า
ไม่เสพ
ไม่เสพ
หรือให้การสนับสนุน
หรือให้การสนับสนุน
ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด
ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติด
ในครอบครัว
ในครอบครัว
ชุมชน
ชุมชน
และสังคม
และสังคม
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคม
เพื่อสังคม
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ปลอดภัยจากสารเสพติด
ปลอดภัยจากสารเสพติด
อย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืน